สวัสดีครับ ทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวสายปั่นกันอีกเช่นเคยด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งอยู่กันในเกมมวยไทยกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กระแสมวยไทยบ้านเราเนี่ยมวย ONE Championship เนี่ยฮิตมากๆ นิยมมากๆเลยกำลังบูมเลยผมปรับมาสักไม้10ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ auto spin สัก10ที ลุยกันเลย อุ้ยมันแลช้าๆเน็ตผมมันหน่วงๆป่าวะต้องขออภัยในเรื่องนี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยววันที่ 22 นี้นะครับผมขออนุญาตนอกเรื่องแป๊บหนึ่งวันที่ 22 นี้นะครับใครที่เป็นแฟนมวยคอมวยเนี่ยก็ รอรับชมกันได้เลยนะครับ 22 ธันวาตะวันฉาย PK แสนชัยจะขึ้นชกกับซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินนะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เลื่อนไฟไปแล้วนะแต่ตอนนี้ผมขอเลื่อนตรงนี้ก่อนนี่ผมหมุนจัดกันไปแล้วเนี่ย8ไม้เนี่ยแจ็คพอตยังไม่มีสักทีอ้าววายออกมาหลายตัวงี้แจ็คพอตมาจนได้จริงๆด้วยครับผมครั้งแรกของเรา 455 เลยเอ้ย รางวัลเมกะด้วยดี มาแบบติดต่อกันไปเลยวันนี้ก็ทุน500เหมือนเดิมเมื่อวานนี้ก็ทุน500นะครับ หย่อนทุนลงมาก่อนจะได้แบบไม่ต้องตึง บางวันก็เดี๋ยวจัดทุน 1,000 มาบ้างก็มีผมปรับไม้มาสัก20แล้วนะครับ auto ไปอีกสัก10ทีไป ผมก็ชอบดูมวยนะแต่ว่าผมชอบดูบอลกับเตะบอลมากกว่านะครับแต่มวยนี่ก็คืออันดับ2เลย ซึ่งวันที่22นี้ก็รอดูส่วนวันที่13มกราซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9นี่นักมวยคนโปรดผมเลยนะบ้ามวยจนต้องมาเล่นเกมมวยในค่าย PG เลยคิดดูและแจ็คพอตก็ได้ไปแล้วรอบนึงกับรางวัลเมกะ455ดอกที่2จะมาตอนไหนนี่ก็ยังไม่รู้นะฮะสัญลักษณ์ Y ยังไม่เยอะพอเกมนี้ถ้าเกิดสัญลักษณ์ Y อย่างน้อยๆโอ้โหดูจากอย่างนี้นี่ 4-5 ตัวเป็นอย่างน้อย6ตัวเป็นอย่างน้อยก็ต้องแตกดีครับไม่720ครับผมรางวัลเมกะครับไปต่อกันเลย วันนี้ผมอาจจะเอาไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมก็บางทีก็ถึงสัก 2-3 พันผมก็อาจจะเลิกเลยนะครับแล้วก็แตกต่อเนื่องมาอีก460ครับผม อาจจะแตกไม่หนักแต่ว่าแตกบ่อยๆก็ถือว่าทดแทนกันได้แลกกันได้นะฮะ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เล่นเพียงเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นไม่ได้แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะครับผมเด็กที่มีอายุน้อยกว่า18ปีเนี่ยต้องควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับ 2,000 ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอให้ได้อีกสัก1,000แล้วกันผมจะเลิกเลยนะครับ แดง2น้ำเงิน3ปึ้มแต่มาระดับซูเปอร์ไหมเมกะอีกแล้วฮะ3ทีติดๆเลย860แล้วเอาไปต่ออีกหน่อยอีก200ก็จะได้ 3,000 แล้ว แต่อีกทีนึงเมื่อไหร่วายออกมา4ตัวขนาดนี้แตกไปอีกทีมาโอ้แค่รางวัลรวมไป200พอดีเป๊ะอ้าวขึ้น 3,065 แล้ว โอเคครับไม่ต้องแตกก็ได้แต่ 3,000 แล้วก็ถือว่า เราถึงตามเป้าหมายแล้วนะครับประสบความสำเร็จนั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะฮะก็ยังไงก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมวันนี้ขออภัยด้วยที่อาจจะดูเล่นแบบไม่ได้เยอะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากเพราะว่าเราเน้นความชิลนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะฝากกด Subscribe กันไว้ด้วยนะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ